ก่อนเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่าคอมเมนต์ที่สำคัญก็คือ กดซุปเปอร์ตังให้แน่เด้อทุกคน
สวัสดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนโอ้ยบ่ได้ลงคลิป สองสาม วันเลยเป็นสีเซ็งๆลอยๆทุกคนตอนนี้ก็อยู่เฮือนบ่ฮัมหน่อยทุกคนเดินมาหาเห็ดอ่าแกงหน่อไม้กินโอ้ยติดใจแกงหน่อไม้สูตรบ่าวหำน้อยเพิ่นก็ผู้ดีหาหอยหาหน่อไม้มาไล่กระปูแน่ปูผู้เดียวว่ามาเด้อเพิ่นว่าบ่โตก็หิวมาโลดจิ้วมาโลดบ่ได้ก็บ่ได้มาดินนำเพิ่นโดนเติบแหละแต่ไปไทยก็ชื่อว่าได้เด้ประมาณสามทิศทุกคนสิเข้าเดือนหนึ่งพู้นนี่อยู่เพื่อนเพิ่นกับพุ่นแหละผักกะแยงนี่เต็มที่อยู่แล้วปลูกต้นนั้นผักเกษตรซื้อน้ำมันเด้อบอกกันได้กระแจได้รถน้ำมันพืชนะ
นี่นี่แต่ว่าเนาะ
มีบ่น้ำมันพืชผักเทียมผักเทียมก็มีบ่เออนี่ทุกคนเดี๋ยวจะพาขึ้นไปเบิ่งกระปูคักปะยัง
เอารถเจ้าแล้วไป
เออกระแจในรถนะมากับพี่อ้ายบ่วิกเก่านี่กบเขียดโอ้ใส่สารพัดเลยบ่เว้ยใส่กบใส่กระปูโอ้หน่อไม้ก็เต็มหน่อไม้ดองใครที่ต้องการหีบสั่งเลยทุกคนเด้อหรือว่าใครอยากอ่าเอาไปบริจาคหยังก็ได้ทุกคนให้คนที่บ่มีนะเพียงแต่อุดหนุนบ่คำหน่อยเห็นบ่งามเลยนี่ถุงหนึ่งขายบ่แพง สิบพันกีบบ่ฮอดดอนหนึ่งซ้ำทุกคนนี่มีกระปูน้ำนี่ได้กระปูมามาซื้อกระปูมาหลายนี่ทุกคนนี่ใส่กระปูอุ้ยผักกะยังมีกระปูแน่หอยขี้กระต่ายแน่แล้วก็ผักนี่ผักอิหยังวะลืมเลยผักอีฮีบ่ผักอีฮีทุกคนกินแกงหน่อไม้โอ้ยเข้ากันลำนี่ตอนนี้กำลังล้างฟืนล้างไฟแบบสไตล์บ้านๆเด้อทุกคนเด้อก็มีปลาหอกปลาแห้งนำอู้คักนำมาคำหน่อยหากินเก่งดีบ่ทุกคนปลาแห้งย่างไว้ลมควันไว้กบเขียดเพิ่นย่างไว้เต็มเบิดไว้ช่วงกินนะยามแล้งทุกคนปลาไปกินยามแล้งแบบยามมันเฮามันบ่มีอิหยังอะนะคือว่าคิดถึกแล้วหน่อไม้ออกหน่อไม้ลองหน่อไม้ส้มก็มีอยู่แม่นบ่นี่นี่หน่อไม้ส้มก็มีโอ้มาทุกคนเดี๋ยวอ่ะเฮ็ดแกงหน่อหมอกแกงหน่อไม้เดี๋ยวบ่าวโตสิถ่ายให้เบิ่งตื่มอีกเทื่อหนึ่งอุ้ยรับรองว่าเด็ดโดดแซ่บอ่ะทุกคนตอนนี้ก็ขังน้ำหม้อยานางเรียบร้อยแล้วทาแต่ใส่หน่อหมอกหน่อไม้สูตรนี้แม่นเฮาปรุงเลยเลยทุกคนน้ำปลาแดกแบกนัวเกลือใส่เลยอืมหมอกมันลงอายมันขึ้นมาลุยเลย อืม ใส่หน่อไม้ลงไป
แบบบ้าน
อืม
ๆเป็นหอย
อืม หอยกับหอยขี้กระต่ายได้นี่คักปานยัง
คนน่ะ อยู่เพื่อนมันเนี่ย
อืมจูฟืนเขาจนแห้งๆหมอฟด
คน คนเก่า คนใหญ่เลยคนน้อยคนใหญ่
ลุยเลยบอกกัน หอยเฮ้ยใส่เลย
นี่หอยเอาใส่
กระปูใส่แล้วปะ
เขาเบื่อมันนี่ก็ที่
ข้าวเบื่อมันสุกปะ ยังข้าวเบื่อมันสุกเลยทุกคนเดี๋ยวใส่ หม้อฟดๆจนมันสุกเลยก็ใส่หอยใส่กระปูตื่น อ้าว อ่าใส่บักบวบทุกคน หม้อฟดแหละ โอ้พอดีเหนียวๆขุ่นๆเลย ปานยัง ธรรมศาสตร์บ้านเฮาแกงหน่อไม้ โอ้นี่เหนียวแน่เลยเนาะ
มันจะได้สิบเอ็ดสิบสองเกี่ยวข้าวซอยนี่เด้อ
เป็นตาแซ่บ ใช้น้ำมึง
แล้วมันกำลังสิออกเลย
นี่วะ ทงเดียวเลยวะ <laughs> หน้าทงเดียวมึงทุกคน
แล้วหาจักสองสามมื้อ อยู่แล้ว
ใครวางมาเกี่ยวเขาเสื้อในเด้อ เออทุกคน แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้ อ่ะเห็นมันโอ้
เออ ส่ำนี้ได้กินข้าวซะ
มาทุกคนมาเลยเดี๋ยวเร็ว แกงหน่อไม้ใส่หอยขี้กระต่ายแล้วก็กระปูทอดไข่
ใส่ใบตอง
ทอดปลาแห้ง แล้วก็แก้วผักเกษตร ผักอีฮีมามามาถึงมา แซ่บเหมือนกันเลยพี่น้อง นี่ ขออนุญาตตั้งกล้องนี้
ประมาณเป็น
ไปขึ้นมา
มา
อ้าวก๊อฟ โอ้หักไปยัง
โอ้
ได้บ่ โอ้ดีครับ เสียดายบ่อยากแกะมาได้เนาะอย่ามัน
หล่ออยู่บ่
ยังอยากรออยู่บ่ก๊อฟ เนาะ ออกนัวเลยส่วนไหนเขาใส่กระปูอันนั้นบ่กระปูลองบ่ อืม ครับทุกคน
สับปะรด
อืม
Easy
นี่
โดนมาตึง
บ่ถึงบ่ ใส่ผักอี เอ๊ะ อืม ใส่ลายมันก็หอมเลยกระปู
กรอบ
อืม
กระเดือนไง
อืม
หักเออ
อืมปลา
เรียนบ่
ปลาแห้งไม่ยัง
เรียน
เอียนบ่
เอียนแห้ง
ปลาเอียนแห้งก็มี
มันสิแห้งจะได้มันจนกรอบ
มาก็ มาเขาบริจาคแล้ว
ไป
อืมคือหามา
อืม บ่ได้ไปไหนอันนี้มาก่อน
เมาค้าง
อันนี้นะนี่กระปูทุกคนเนี่ย
บ้านนี้หกล้าน
กินไป
โอ้
กระลา
กินอยู่สวน ประมาณ สองสามล้าน
ปลาเหรอ
มันกินอยู่ก็ได้ ไม่ได้เฮ็ดเวียกเบิดมื้อนะเมื่อวานนี้
อืม
ไปแต่แปดโมงเก้าโมง จนเก้าโมงกลางคืน มาฮอดเมาแห้งครับสัตว์เขาห่าน กินหยังกินโลดอะสิเลี้ยงเอง น้ำก็บ่ได้อาบ <laughs> คนเต็มห่านโอ้
เดี๋ยวเสียนิ่งจนเมา <laughs> เมาละ
คือไปฮอดด่านบิดรถที่ตำรวจอีกตัวโอ้ย พยายามแนมมันมา
ได้ไม่กินหอย
มักไปบ่
กรอบครับ
อืม มันไปเข้ากันจะได้ว่ากับผักอีหรือวะแกงหน่อไม้
อืมพระผู้เพก็มีอยู่น้อง งานเป็นงาน
โอ้เป็นกบเนาะ
อืมครับ
กำลังเฮ็ดของเช้า โป่งไหมโอ้บักงามๆเลย
กินกับก้อยหอยกับผักกัน
อืม
เอาน้ำเลยเนาะ
หอยอันนี้มันบ่กล้าออกเลยทุกคน หอยขี้กระต่าย กินแล้วก็ตาย
อืม อ่องสบายบ่ เป็นอะไร
กินแบบได้เบิดเนาะ
อืม
กระปูหรือบ่
อืม
มันอ่อนเนี่ยกระปูหน่อย กินมันอ่อนแหล้ว
โอ้มันเลยนะ
แม่น คักหลายคักหลาย ทอดไข่เป็ดเลยทุกคน อืม กินเดียวแล้ว เลิกกินไหม
บ่แล้วดอกครับ สายเก็บ
อืม ปลายังมัน ข้าวบ่
ข้าวกับปลา
ปาก
อืม
เอ้ย แกตัว เนี่ยผักจะไม่เอียง
อืม
หัวนี่
เนาะ เราซื้ออีลาวเพื่องบ่ค่อยเห็นนะผักอีหี บัดมาเบื้องคะแยงแล้วว่าเต็ม
เอามันมันตลาดด้วย
มันเบิดนะไผก็อยากได้นะ คนส่วนหลายซื้อ โอ้โหคนมันคักเนาะ
เขาเก็บไปขายร้อยโตต่อสาวพัน
ปูไหน
อืม
ตาทำมาถึกอ่ะ
มันหลาย
อืม บ่ไปเฮ็ดอันนั้นเนาะ
เผลอๆสิบพัน
เขาเฮ็ดอิหยังวะ อันสูตรทางฝั่งไทยเพิ่นมักเฮ็ดนะพี่น้อง
ดองกระปูบ่
ลองกระปูน่ะปลาแดกกระปูบ่
อืม
อืม
อะ เฮ็ดไว้เขาซื้อเดะเขามักเอาไปใส่ตำส้มตำหยัง
ปูหน้าก็ให้มาแล้ว
อืม
ผู้ไทยว่าคดีอย่างนี้
อืม
ครับ ผู้ดีเนาะมาใหม่กับใหม่ๆ
พอดีนัวปลาแดกคัก
ใส่น้ำตาลบ่
เจ๊กะสูตรเจ๊ขาว แกงหน่อไม้ใส่น้ำตาล
หน่อไม้บางน้องก็หวานอยู่แล้วเนาะ
อืม บ่ทางสวรรค์เขาต้องแนวนั้นติ โอ้ย เริ่มเป็นบางบ่อนหรือว่าบางคนเนาะเขามักใส่
แต่แม่เขาแกงแล้วนี่จะแปลกนะ
อืม ถ้าถือแค่แม่นปลาแดกตอนเนาะ
อืม
จะจะจะมันเปื่อยๆโอ้แห้งคัก แห้งนัวคักครับ อืม ผักอีสองมัดห้าพันถึกเนาะ
ยังหายากได้แต่มันใหญ่
อืม
ง่ายมีเหม็นเปลือกเอาไว้เนาะ
อืมใช่ใช่
ง่ายได้เลยวะ
เราไปไทยเบิดนี่เต็ม
อืม
ผักแหวนเนาะ
ผักแวนอีกอืม งงไหม บ่แง่
เออหายากเลยเนาะ
อืม พอเบิ่งบ่ผักแวน
แต่คนในเมืองเขามักเขา เล่นไม้เขาซื้อไว้หลาย
ผักแวนผักอีฮี หมากกระถินแกงหน่อไม้เข้ากันด้วย อืม
อืม ลุยเป็นลุย โอ้มอมหน่อยถ้วยเดียวเกลี้ยง คักอยู่บ่
แซ่บ
อืม
ได้กินข้าวแต่ว่านเนี่ยพวก
โอ้ โหดอยู่บ่
อืม
นั่งกินนำกันสี่คนทุกคน บาบิ๊กบ่สมาก็บ่ทันเห็น เลยกินก่อนซะ อ่ะทุกคนคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อขอตัวกินข้าวกินน้ำตืม โอ้แซ่บหลายแซ่บหลายไปลองมือเลยทุกคนแกงหน่อไม้ใส่กระปูนาใส่หอยขี้กระต่ายหรือว่าหอยเตอรี่ก็ได้เนาะหอยปังเนาะแห้งคักเนาะหน่วยใหญ่ดีนะหอยปังนะ สุดยอดเลย สักแต่ว่าใส่กระปูนี่มันหอม มันหอมกระปูนะ โอ้ยสุดยอดบ๊ายบายทุกคนเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายเด้อทุกคน